ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โบนะคะ ก็จะมารีวิวนิทานบ้านร้อยชั้นค่ะ หลังจากที่เคยรีวิวเล่มนี้ไปแล้วนะคะ บ้านใต้ทะเล100ชั้นนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเล่มแรกเลยค่ะ ที่เป็นอยู่ในตระกูลบ้าน100ชั้นนะคะ นิทานเล่มนี้นะคะ เป็นนิทานที่สามารถอ่านได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆ จนกระทั่งโตเลยนะคะ เพราะว่าจะมีรายละเอียดของแต่ละหน้าและแต่ละชั้นเนี่ยแตกต่างกันไป ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในเล่มแรกค่ะ บ้าน100ชั้น อันนี้จะเป็นเล่ม original เลยนะคะ เขียนเรื่องและภาพนะคะ คุณโดยเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ชื่อคุณอิวาอิโทชิโอะค่ะ ของไทยนำมาแปลโดยสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กนะคะ นี้เราจะมาดูกันลักษณะการเปิดหนังสือนะคะ ของบ้าน100ชั้นนะคะ จะเป็นคล้ายๆของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะเปิดจากบนลงล่างแบบนี้ หน้าไปข้างหลังนะคะ เป็นการอ่านขึ้นนะคะ โดยการเริ่มต้นของนิทานนะคะ ในทุกๆเล่มเลยของบ้าน100ชั้นเนี่ย ก็จะมีตัวละครที่แตกต่างกันไป อย่างในเล่มแรกเนี่ย ก็จะเป็นเด็กชายคนหนึ่งชื่อโทจิคุง ก็จะได้รับจดหมายปริศนานะคะ อย่างเล่มนี้ก็จะมีคนเขียนจดหมายนะคะ มาชวนไปเที่ยวบ้าน100ชั้น ทีนี้ก็ดูกันต่อไปนะคะ โทจิคุงก็เดินตามแผนที่ในจดหมายนะคะ จนไปเจอบ้าน100ชั้นนะคะ สูงมาก เริ่มต้นกันนะคะ บ้าน100ชั้นก็จะแยกนะคะ เวลาเราเปิดหน้าคู่แบบนี้ ก็จะมีสัตว์ต่างๆนะคะ อาศัยแตกต่างกันไปในทุกๆ10ชั้นค่ะ เวลาอ่านให้ลูกฟังนะคะ ก็จะต้องค่อยๆเล่าไปตั้งแต่ว่าโทจิคุงเดินขึ้นมาชั้นที่1ด้วยความกล้าหาญแล้วก็ไปเจอนะคะว่าในชั้นนี้คนที่อาศัยอยู่เป็นคุณหนูนี่เองนะคะ ก็จะมีรูปชีสแล้วก็รูปสัญลักษณ์ของหนู ก็จะค่อยๆผจญภัยไปจนถึงห้องต่างๆนะคะ ที่คุณหนูอาศัยอยู่นะคะ และโทจิคุงนะคะ ก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์ต่างๆในแต่ละชั้นนะคะ จะสังเกตว่าแต่ละชั้นก็จะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะคะ จะเป็นการสอนเลขเด็กได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนไปถึงชั้นที่10นะคะ ก่อนจะเปิดหน้าต่อไปก็ก่อนเล่านะคะ ก็จะให้ลูกๆทายก่อนเลยค่ะว่า หน้าต่อไปคิดว่าจะเจอสัตว์อะไรนะ จะเอ๋ โอ้ นี่ชั้นที่ 11 ถึงชั้นที่ 20 นะคะ เป็นครอบครัวคุณกระรอกนั่นเองค่ะ นะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถชวนเด็กๆนะคะ นับเลขหรือว่าสังเกตสัตว์ต่างๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะ อันนี้เขากำลังวัดความสูง กำลังอาบน้ำ กำลังแปรงฟันนะคะ ก็สามารถสอดแทรกกิจกรรมต่างๆที่คุณแม่อยากให้น้องๆทำเนี่ย ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่ 21 นะคะ ถึงชั้นที่ 30 เป็นครอบครัวของ คุณกบนั่นเองนะคะ 10 ชั้นนี้ก็จะเป็น 10 ชั้นที่เปียกปอน เพราะว่าคุณกบเขาจะปล่อยน้ำให้เป็นฝนตกในบ้านนะคะ ขึ้นมาถึงชั้นที่ 30 แล้ว ไปดูกันซิว่าชั้นที่ 31 จะเป็นใครเอ่ย อ๋อ เป็นครอบครัวของคุณแมลงเต่าทองนั่นเองนะคะ โทจิคุงก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นนะคะ เราก็จะมาสังเกตว่าในหน้านี้ โทจิคุงเขาทำอะไรทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคุณเต่าทอง ตืดนะคะ ขึ้นไปแล้วก็จะมีการฝากสิ่งของด้วยนะคะ อย่างอันนี้ คุณเต่าทองเขาบอกว่า ฝากสร้อยนะคะ เนี่ยฝากสร้อยเต่าทองอันนี้ไปให้นางพญาผึ้งหน่อย โทจิคุงก็จะถามว่า เอ๊ะ แล้วนางพญาผึ้งเนี่ยอยู่ชั้นไหน เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูกันนะคะ ค่อยๆขึ้นไปนะคะ ถึงชั้นที่ 40 แล้วค่ะ ทาดา ชั้นที่ 41 ถึงชั้นที่ 50 เป็นชั้นของคุณ งูนั่นเองนะคะ ใน 10 ชั้นนี้นะคะ ภาพประทับใจก็คือชั้นที่ 43 ค่ะ จะเป็นโทจิคุงนะคะ ถอนฟันให้งูอันนี้ เด็กๆจะชอบมากนะคะสำหรับชั้นนี้ เราตามไปดูกันนะคะ ยังไม่เจอนางพญาผึ้งนะคะ โทจิคุงยังถือสร้อยที่เต่าทองฝากไปให้นางพญาผึ้งอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโทจิคุงเขาเจอนางพญาผึ้งที่ชั้นไหนนะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะ ชั้นที่ 51 เจอคุณผึ้ง กำลังเก็บน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เจอร้านอาหารของคุณผึ้ง ตืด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 ยังไม่เจอนางพญาผึ้งค่ะ นี่ไงคะ เจอแล้ว นางพญาผึ้งอยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นที่ 58 นั่นเองค่ะ หลังจาก มอบสิ่งของที่เต่าทองฝากมาแล้ว เราก็ขึ้นไปต่อนะคะ ขึ้นไปถึงชั้นที่ 60 ต่อไปชั้นที่ 61 แล้วค่ะ ผ่านไป เยอะแล้วนะ ชั้นที่ 61เป็นบ้านของ คุณนกหัวขวานนั่นเองค่ะ นี่ เราจะค่อยๆขึ้นไปนะคะ 64 65 66 67 นะคะ คุณนกหัวขวานก็กำลังแกะสลักอยู่นะคะ จนถึงชั้นที่ 70 ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะครบ100ชั้นแล้วนะคะ แทนโอ๊ะ ชั้นนี้มืดตึ๊ดตือมองไม่เห็นอะไรเลย ตัวเลขชั้นที่ 71 ก็กลับหัวด้วย ทายสิคะว่าเป็นสัตว์อะไรคะ ใช่ค่ะ นี่ก็คือชั้นของคุณค้างคาวนั่นเองนะคะ ชั้นที่ 71 ถึงชั้นที่ 80 จะเป็นชั้นที่อยู่แบบกลับหัวนะคะ นี่นะคะ โทจิคุงก็อยากเข้าห้องน้ำขึ้นมา แต่ว่าจะเข้ายังไงอะคะ กลับหัวหมดเลยค่ะ สำหรับชั้นนี้ 10 ชั้นนี้ก็สนุกนะคะ เวลาเล่าก็ต้องกลับหัวไปมานะคะ แล้วก็ให้ดูว่า อ๋อ คุณค้างคาวเนี่ย เวลาเขาเกาะอยู่บน เพดานหรืออยู่บนบ้าน เขาก็จะแบบ ใช้ชีวิตกลับหัวนะคะ คุณค้างคาว ต่อไปค่ะ ชั้นที่ 81 ถึงชั้นที่ 90 ก็จะเป็นรูปก้นหอยก็คือครอบครัวของคุณ หอยทากนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มีไอติมหอยทากด้วยนะคะ ชั้นที่ 87 แทนใกล้จะครบ100ชั้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชั้นที่ 91 จนถึง 99 นะคะ ก็คือชั้นของคุณ แมงมุมนั่นเองค่ะ แมงมุมนะคะ จะมีกี่ขาเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลยก็ชวนลูกนับไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ มาดูกัน ในชั้นนี้นะคะ จะถึงแค่ชั้นที่ 99 ค่ะ ชั้นที่ 100 จะเป็นบอสนะคะ บิ๊กบอส ทะแลมใครกันนะเขียนจดหมายมา เฉลยแล้วค่ะ ชั้นที่ 100 ก็คือเจ้าชายแมงมุมนั่นเองนะคะ เขาชวนโทจิคุงมาทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขาชวนโทจิคุงมาดูดาวนะคะ ที่บ้าน 100 ชั้น โอ้โห นี่นะคะ โทจิคุงเขาก็ได้ดูดาวกับเจ้าชายแมงมุมนะคะ ที่บ้าน 100 ชั้น หลังจากนั้นจะลงยังไง เรามาดูกันนะคะ ดูจนเห็นดาวเสาร์เลยค่ะ วิธีการลงนะคะ ของโทจิคุงก็คือเจ้าชายแมงมุมส่งลงลิฟต์ค่ะ ฟิว นี่นะคะ ลิฟต์ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยได้ลงลิฟต์นะคะ นี่หลังจากนั้นก็โทจิคุงก็มาเขียนบันทึกว่า วันนี้สนุกมากเลย คราวหน้าเธอมาเที่ยวบ้านของฉันบ้างนะ จบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของบ้าน 100 ชั้น จบแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวอีก 2 เล่มนะคะ ก็คือบ้านลอยฟ้าและบ้านใต้ดิน 100 ชั้นให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ